สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศี พฤษภ นะฮะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย อันนี้เป็นการทำนายดาวจรนะครับ ของเดือนตุลาคมนะฮะเดือนตุลาคมนะครับผม และดาวที่สมผุดในกระดานเนี้ย ผมสมผุดนะวันที่1ตุลาคมนะครับผมเป็นอย่างไรไปดูกันนะฮะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยคือดาวศุกร์นะฮะคือดาวศุกร์ทีนี้ศุกร์ไปไหนล่ะ ศุกร์ไปอยู่ที่กันครับนะฮะกันคือ ราศีที่5คือปุตตะ1 2 3 4 5ปุตตะปุตตะคืออะไร บุตร บริวารนะฮะความยินดีอะไรใหม่ๆ นะครับมีความยินดีอะไรใหม่ๆหรือการลงทุนใหม่ๆก็ได้นะฮะปุตตะทายได้หลายอย่างหนึ่งในนี้แหละไม่ไปจากนี้แหละแสดงว่า ช่วงเดือนตุลาเนี่ยท่านต้องไม่มีสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับ เรื่องราวอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นบุตรหรือเรื่องของบริวารก็ได้ นะฮะหรือเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับผม และทีเนี้ย พระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นตุลรักท่านแล้วนะฮะนอกจากเป็นตัวท่านเองแล้วเขามีอีกเรือนหนึ่งมาจากตุลนี่ ตุลคืออะไรครับ อาริครับ ปัญหาอุปสรรคหรือไม่ก็ภาระหนี้สินนี่นะฮะหัวข้อใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะฮะ อริ ก็มาที่ ปุตตะด้วย นะฮะ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ บุตรบริวารหรือการลงทุนใหม่ๆนะฮะหรืออะไรพวกนี้ และทีเนี้ยดาวศุกร์เนี่ยอยู่กับใครศุกร์อยู่กับอาทิตย์ครับอาทิตย์มาจากใครครับอาทิตย์มาจากราศีสิงห์ก็คือพันธุฮะ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ บ้านที่ดินรถยนต์ นะฮะ พันธุเนี่ย มาอยู่ที่กันร่วมกับตนุรักษ์ท่านนะฮะแน่นอนแล้วทีนี้นะฮะ ท่านเนี่ยจะต้องสัมพันธ์เกี่ยวพันธุแล้วทีนี้นะฮะเพราะพันธุเนี่ยมาอยู่ในราศีเดียวกันแล้วนะฮะมาอยู่ในราศีเดียวกันแล้วแล้ว ยังมีอริ เข้ามาอีกเรือนหนึ่งด้วยนะฮะเท่ากับว่ามีปัญหาเกิดกับอะไรฮะ มีปัญหาเกิดกับปุตตะละอันดับแรกเลย บุตรบริวารเกิดอะไรเกิดปัญหาขึ้นให้ท่านต้องไปแก้ไหมหรือ ให้ท่านแก้ไขปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับ บ้านที่ดินรถยนต์หรือเปล่าหรือไม่ก็ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ ประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้นะฮะมีอะไรใหม่ๆให้ทำแล้วช่วงนี้โดยเกี่ยวกับให้กำลังไปที่พันธุมากกว่านะ ฮะ ให้กำลังไปที่พันธุมากกว่าเพราะพันธุมาอยู่ตรงนี้และทีนี้ มาดูซิ การเงินเป็นยังไงการเงินก็คือราศีมิถุนครับ ดาวพุธครับพุธหมายเลข4นะฮะ ดาวพุธเนี่ยอยู่ที่มิถุนเนี่ยพุธไปอยู่ไหนพุธไปอยู่ที่สิงห์ฮะการเงินไปอยู่พันธุ มีการใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับพันธุ นะ มีการใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับพันธุ บ้านที่ดินรถยนต์ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ มีธุระให้ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละ นะฮะเพราะว่าเนี่ยฮะตัวท่านเนี่ย มาสัมพันธ์กับอะไรฮะมาสัมพันธ์กับพันธุเห็นไหมอยู่ในเรือนปุตตะ นะฮะจะทิ้งคำว่าบุตรบริวารก็ไม่ได้นะฮะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารและพันธุเนี่ยแหละบ้านที่ดินรถยนต์รวมทั้งพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วอย่างนี้ พอวันที่3ตุลาเนี่ย พระพุธเนี่ย จะย้ายจากสิงห์มาอยู่กันเท่ากับว่า เงิน ที่จะมาแก้เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณ กลางกันยาและกลางเดือนกันยาแล้วเขาถอยหลังกลับไปไงนะดาวพุธถอยหลังกลับไปก็ทำให้รู้ว่าต้องมีการใช้เงินใช้ทองเกี่ยวพันธุแล้ว นะฮะทีนี้เงินทอง มาอยู่ในปุตตะด้วยร่วมกันแล้วทีนี้ตั้งแต่วันที่3ตุลาเนี่ยร่วมกันแล้ว นะฮะร่วมกันแล้ว ตัวท่านเองเนี่ย เกิดปัญหาอุปสรรคอะไรขึ้นที่ต้องแก้ไขแล้วฮะ นะฮะโดยใช้เงินแก้ไขมีเงินมาร่วมแล้วแสดงว่าต้องใช้เงินเกี่ยวกับพันธุพ่อแม่บ้านที่ดินรถยนต์หรือไม่ก็บุตรบริวาร หรืออาจจะเป็นการลงทุนใหม่ๆก็ได้นะครับ มีการใช้เงินในการลงทุนใหม่ๆก็ได้เพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการลงทุนใหม่ๆเนี่ยนะฮะ ทีนี้มาดูที่ลัคนาท่านเนี่ย ลัคนาท่านเนี่ยอยู่ที่พฤษภดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้อังคารมาจากอะไรบ้างครับอังคารมาจากเรือนแรกเลยใกล้ๆบ้านเลยข้างๆบ้านเลยภพ12ครับ นะฮะภพ12คืออะไร ภพ12ก็คือวินาศ ทายเสียหายไหมทายเสียหายได้ ทายเสียหายได้เพราะวินาศเนี่ยคำใหญ่สุดก็คือความเสียหายก่อน แต่ยังมีคำรองลงมาซึ่ง อาจจะไม่เสียหายก็ได้อาจจะเป็น เบื้องหลัง นะฮะ แอบหลบซ่อนเนี่ยวินาศทั้งนั้นนะฮะ เรื่องราวที่เคยอยู่เบื้องหลังเรื่องราวที่เคยหลบซ่อนเอาไว้ วันนี้มาทับลักแล้ว นะฮะก็คือเปิดเผยออกมาแล้วเรื่องราวที่เคยเก็บไว้ใต้พรมเนี่ย เขามาแล้ว เขามาให้ท่านแก้ปัญหาแล้วนะฮะ แล้วอังคารเนี่ยอยู่ตรงนี้มาเป็นเดือนร่วมๆเกือบ2 เดือนใช่ไหม40 กว่าวันได้ฮะนะฮะเกือบ2 เดือนเนี่ยอังคารอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดหรอก น่าจะเกิดมาสักระยะหนึ่งแล้วอะนะฮะ ทีนี้อังคารเนี่ยวันที่3โอ้โทษวันที่3ตุลาเนี่ยอังคารก็จะย้ายพร้อมกับพุธย้ายพร้อมกันเลย3ตุลาเนี่ยพุธกับ อังคารเนี่ยย้ายพร้อมกัน ไอ้เรื่องราวลับๆเนี่ย นะที่เก็บซ่อนเอาไว้เนี่ยหรือความเสียหายที่เก็บซ่อนเอาไว้เนี่ย ถึงเวลาแล้ว ที่เขาจะย้ายมาสู่การเงินก็แสดงว่าเรื่องนี้ต้องเกิดเรื่องเสียหายขึ้นให้ใช้เงินนี่ มันตรงกันแล้ว นะฮะเรื่องเสียหายที่เก็บเอาไว้ก่อนนะถึงเวลาแล้วค่อยแก้ไขวันนี้ ต้องแก้ไขแล้ว ต้องใช้เงินแก้ไขด้วยต้องแก้ไขแล้วแล้วก็ต้องใช้เงินแก้ไขด้วยนี่ฮะอริมาตรงนี้เห็นไหมฮะ วินาศมาตรงนี้อริก็มาตรงนี้ นะฮะแก้ไขเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์พ่อแม่ หรือไม่ก็บุตรบริวารอันนี้แหละ น้ำหนักอยู่ที่แถวๆนี้แหละนะฮะที่ อาจจะไปเขาเรียกว่าเก็บซ่อนเอาไว้ ชะลอไว้ก่อน เอาไว้ก็จ่ายแต่ถึงวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ชะลอแล้วครับ นะฮะ ถึงกำหนดแล้วที่ต้อง ใช้เงินแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับพันธุแล้วก็ปุตตะต้องใช้เงินแก้ไขแล้วถึงเวลาแล้วเขามาบอกแล้วฮะมาต้องอังคารมาต้องใช้เงินแล้วนะฮะแล้วเงินก็มาถึงตรงนี้ด้วยนะฮะเงินก็มาถึงตรงนี้ด้วยถึงเวลาแล้วฮะที่ต้องใช้เงินทีนี้ เรามาดูจะใช้เงินน่ะไปหาเงินก่อน ไปหาตังก่อน <laughs> มีเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ราศีกุมนี่นะฮะมาจาก ภพที่10การงานการงานไปไหนการงาน ไปวินาศนั่นไง เริ่มไล่แล้ว นะฮะเริ่มไล่ออกมาแล้วนะฮะการงานไปวินาศ การงานไปเสียหายไหมอาจจะการงานที่ไปเสียหายก็ได้นะฮะการงานอาจจะไปเสียหายก็ได้หรือถ้าทายดีเนี่ย จะมีงานจากต่างถิ่นแดนไกลมาให้ทำ ไม่ผิดกติกาที่จะทายอย่างนี้ ไม่ผิดกติกาที่จะทายอย่างนี้นะฮะเพราะว่า วินาศเนี่ยอาจจะมาถึงต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะฮะ คืออย่างนี้ดาวเนี่ยมันต้องมีทักษะจับ ทีนี้จะจับว่าวินาศเป็นอะไรดีเนี่ยบางคน วินาศก็มาถึงก็อย่างที่ผมบอกอาจจะมาถึงหมายถึงเรื่องเก่าๆที่เก็บซ่อนเอาไว้ให้แก้ไขปัญหาหรือบางทีเนี่ย วินาศเนี่ยอาจจะเป็นต่างถิ่นแดนไกลก็เนี่ยการงาน มาทับวินาศอาจจะมีงาน ต่างถิ่นแดนไกลมาให้ทำ นะฮะและต่างถิ่นแดนไกลก็มาทับรัก นะฮะและต่างถิ่นแดนไกลก็ มาให้ตังค์ ทายดีทายอย่างนี้ ทายดีทายคือดาวเนี่ยต้องดูหลายๆอย่างหนึ่งมีดาวเดิมไหมสอง มีทักษะมาอย่างไร นะฮะ มันคำทำนายมันจะเปลี่ยนถ้าเป็นสีเนี่ย มีงานต่างถิ่นแดนไกลมาแน่ๆล่ะถ้าเป็นสีนะ ถ้าเป็นกาลีนะมีความเสียหายเกิดขึ้นกับการงานและทีนี้เห็นไหมทายคนละอย่าง ความเสียหายก็มาทับรักความเสียหายก็มาให้เงินแก้ปัญหานะฮะถ้าเป็นสีอ่ะ การงานทางไกลมาช่วยได้นะวินาศเนี่ยอย่าตีเสียอย่างเดียวไม่ได้นะมันมีความดีงามแอบอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับมีงานจากต่างถิ่นแดนไกลมาให้นะฮะและงานต่างถิ่นแดนไกลก็มาทับลัคนางานทับลักแล้วทีนี้นะฮะ แล้ว พอวันที่3ตุลางานก็ให้เงินให้ทองเห็นไหมงานก็ให้เงินให้ทองเงินทองที่ได้มาก็ตรงเนี้ย จะอย่างไรก็ต้องทายว่า ใช้เงินแก้ปัญหาเรื่องของพันธุนะได้เงินได้ทองแล้วงานที่ทำอยู่ต่างถิ่นแดนไกลที่ให้มาให้เงินให้ทองเงินทองก็เอามาแก้ไขปัญหาเกี่ยวพันธุและปุตตะ เนี่ย เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดตรงนี้ไม่ดี ถ้าเกิดตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดีก็ การงาน เสียเกิดเสียหายขึ้น พอเสียหาย ก็ความเสียหายมาทับลัคนา ไปเบียดเบียนการเงินนะฮะไปเบียดเบียนการเงินนะครับผมพอเบียดเบียนการเงินเนี่ย การเงิน ก็ไปเบียดเบียนพันธุ เห็นไหมมันทายมันไล่กันมานะฮะคือพอทักษะมันเปลี่ยนเนี่ยดาวมันจะค่อยๆเปลี่ยนคำทำนายเรื่อยๆนะฮะ การเงินก็เลยมาเบียดเบียนพันธุ นะครับ อาจจะไปยืมตังพันธุก็ได้ฮะเพื่อมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยใหม่ๆเนี่ย เห็นไหมพอไล่ดาวพอตรงนี้เป็นกาลีตรงอื่นมันไม่เป็นกาลีด้วยมันก็ไล่ไปเกิดความเสียหายขึ้นพอมันดี งานก็ดีอะไรก็ดีก็มาแก้ไขปัญหาตรงนี้ ตรงเนี้ย ยังไงเนี่ยถ้าไม่เอาเงินพันธุก็ต้องเอาเงินไปให้พันธุแหละนะต้องดูตรงนี้ก่อนเป็นอะไรมาต้องดูตรงนี้เป็นอะไรมานะฮะเห็นไหมมัน คำทำนายเนี่ยถามว่าเอ๊ะมันพลิกไปพลิกมางี้ทายกักทายกักกักหรือเปล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ก็ทักษะยังไงล่ะ ดาวไหนล่ะเป็นทักษะอะไรล่ะ เป็นอะไรทักษะเป็นอะไรเป็นอะไรเห็นไหมแต่ละองค์เนี่ย ทักษะเปลี่ยนคำทำนายต้องเปลี่ยนนะครับ นะฮะ เป็นกาลีจะไปทายดีไหมทายดีได้ไงกาลีเป็นสีจะไปทายร้ายทายร้ายได้ยังไงล่ะก็ต้องทายดีเห็นไหม ทีนี้มันทายรวมๆนะฮะนี่คือการทายรวมๆพอรวมๆมันก็ ต้องเขาเรียกว่าไงอ่ะก็ต้องทายแบบว่าระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่ามันมีคำทำนายสองแบบอ่ะ มาเป็นสีก็มาให้มาเป็นกาลีก็มาเอาแหละง่ายๆใช่ไหมทีนี้มาดูพฤหัสบ้าง นะฮะพฤหัสเนี่ยมาจากภพอะไรนะครับ พฤหัสเดี๋ยวดาวอังคารก่อน อังคารยังมาอีกเรือนหนึ่ง พิจิกฮะ คู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญานะอังคารเนี่ยคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญามาทับลักอาจมีคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาเข้ามาในช่วง อันนี้ไม่ใช่ช่วงนี้นะ รู้สึกว่าจะเป็นเดือนแล้วใช่งี้เป็นเดือนแล้วมีคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาเข้ามานะฮะแล้วคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาเนี่ย อาจจะมา ทำให้เกิดความเสียหายแก่เรื่องของเงินทองก็ได้ครับทายว่าเสียหายมากกว่าดีนะ อังคารอยู่ตรงมิถุนเนี่ย นะฮะ ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ทายกันอย่างนี้เลยอังคารที่มิถุนเนี่ย นะฮะ ทายจะเรียกว่าทายดีได้แค่50อ่ะ ต้องมีติดร้าย50เพราะอะไรครับ เพราะบ้านมิถุนเนี่ยเขาไม่ถูกกับ อังคารล่ะนะฮะ อาจจะเป็นคู่ครองก็ได้ นำปัญหามาให้ แล้วก็ต้องมาใช้เงินใช้ทอง คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา นำปัญหามาให้ แล้วก็ต้องใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับ เนี่ยคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยถ้าอย่างนี้นะมั่นใจนะ ตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจหน่อยเพราะว่าอังคารในบ้านมิถุนเนี่ย ไม่ค่อยจะสมใจปรารถนาเท่าไหร่นะฮะพระรหัสเนี่ยมาจากธนูธนูก็คือมรณะ นะฮะมรณะมาลาภะ นะฮะมรณะมาลาภะ ตรงนี้เป็นยังไงอ่ะถ้าไม่เอาทักษะมาจับทายดาวอย่างเดียวอ่ะ อาจได้ลาภผลเก่าๆที่ทำเอาไว้หรืออาจมี มรดกเข้ามาเป็นลาภผลก็ได้ ในช่วงปีนี้นี่มันดาวปีนี่เนาะนะฮะไม่ใช่ดาวเดือน นะฮะปีนี้ พฤษภเนี่ย เรื่องเก่าๆที่ทำไว้เกิดลาภเกิดผลหรือ ได้ลาภได้ผลเกี่ยวกับมรดกทายได้อย่างนั้นเลยนะครับผมส่วนมังกรนี่คือความสำเร็จ นะฮะมังกรคือความสำเร็จ สุภะ สุภะเป็นเกษตรนะฮะ สุภะคือครรลองชีวิต แต่ดาวเสาร์เนี่ยจะอย่างไรเสียมีคำทำนายหนึ่งที่ต้องทายเสาร์ก็คือทายทุกข์ทายโศกอะฮะคิดมากวิตกกังวลช่วงนี้เป็นอย่างนี้คิดมากวิตกกังวลนะฮะ และ พระเสาร์ก็พักองศาซะด้วยพักถอยหลังคิดยังไงครับพักถอยหลัง เรื่องความสำเร็จเรื่องการใช้ชีวิตในช่วงนี้ ทบทวนหน่อยเกิดการทบทวนขึ้นหรือ สุภานี่คือต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะเรื่องราวที่เกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลอ่ะ คิดใหม่อีกทีซิ ว่าจะทำเรื่องนี้ดีไหมเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกล การกระทำอะไรในช่วงนี้ ย้อนกลับมาคิดใหม่ดีกว่าเพราะดาวเสาร์นี่ดาวคิดมากอยู่แล้วและยิ่งพักองศาอยู่ด้วย คิดซิสิ่งที่จะทำเนี้ยทำดีไหม กลับมาคิดใหม่ใช้คำว่ากลับมาคิดใหม่เรื่องของต่างถิ่นแดนไกลเรื่องของการใช้ชีวิตกลับมาทบทวนใหม่ซิ ฉันจะทำดีไหมในเรื่องนี้ นี่คือดาวเสาร์นะฮะ พฤหัสก็พักองศาเหมือนกันนะฮะมรดกที่จะได้เนี่ยนะฮะ ยื่นมาแล้วอ่ะเอาไป พอพักองศาถอยกลับมาเดี๋ยวขอคิดดูก่อน เดี๋ยวลาภผลที่ใครจะยื่นให้เราเงี้ยนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่จะยื่นลาภผลให้ ปกติให้อยู่แล้วได้อยู่แล้วแต่พอช่วงเนี้ยเกิดยังไม่ได้ถ้าก่อนหน้านี้ได้กันแล้วไปแต่ถ้าช่วงเนี้ยกำลังจะได้เนี่ย เดี๋ยวขอคิดดูก่อน ว่าเอายังไง ขอคิดดูก่อนอีกพระรหัสขอคิด พระเสาร์ขอคิดไปองค์หนึ่งแล้วเห็นไหมนะฮะเรื่องราวที่เกี่ยวกับครรลองชีวิตเนี่ยขอคิดดูก่อน อาจจะมาถึงลาภผลด้วยก็ได้ลาภผลที่ได้มาเนี่ยนี่ก็พักองศาอีก ที่ว่าจะให้นะไอ้ที่ดินผืนเนี้ยเดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนอีกที อย่างนั้นเหมือนกันนะฮะประมาณนั้นลาภผลที่จะให้ ลาภผลนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเงินทองอย่างทุกๆอย่างอะลาภผลเนี่ย จะได้ลาภได้ผล คนที่จะให้เฮ้ยเดี๋ยวขอคิดดูก่อน เดี๋ยวคิดได้แล้วค่อยว่าอีกทีขอคิดนิดนึง เนี่ยพักองศาเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้พฤษภช่วงนี้ พฤษภเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะตัวเองนี่ก็ แต่นี่แน่ๆตรงนี้ไม่พักแน่ๆละนะฮะ ตัวเองเกิดปัญหาอุปสรรคนะฮะเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์อะไรเงี้ยอาจจะมาเกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า จะได้ที่ดินไงพักองศาตรงนี้ก็เลยเกิดปัญหาด้วย ดาวมันสัมพันธ์กันทีนี้ ไม่คือถ้ามีเจ้าชะตาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรมันจะ นี่เรื่องเป็นอย่างนี้อ๋อถ่ายดาวมันจะถนัดขึ้นนะฮะหนึ่งมีดาวเดิมสองมีทักษะแน่ๆสามมีเรื่องราวที่จริงๆเกิดขึ้นเงี้ยเราเอามาคำนวณปุ๊บเนี่ยเรื่องนั้นเนี่ยอ๋อ ที่ดินที่จะได้เหรอช่วงเนี้ย ขอคิดก่อน ขอคิดก่อน ขอคิดก่อนในที่นี้อาจไม่ได้ก็ได้นะครับคิดไปคิดมาไม่ให้แล้วอ่ะเพราะอะไรเพราะคิดดูก่อนไงอาจจะได้ก็ได้ทายทีนี้เป็นการทายสองแบบเลยพอพักองศา ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ไม่ได้แทงกักนะ เพราะว่าเขาขอคิดเนี่ยหมายถึงว่า คิดก็คือยังไม่อยากให้ไงทำไมถึงคิดก็เพราะว่ายังไม่อยากให้อาจจะไม่ให้ก็ได้หรือ เอาไปเถอะ อาจอย่างนี้ ถ้าพระรหัสเดินดีได้ไปแล้วถ้าได้ไปก่อนหน้านี้แล้วถ้าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ช่วงนี้ อ้าว ขอคิดเลยทีนี้นะฮะเห็นมาถึงตรงนี้ก็เลยเกิดปัญหาหรือเปล่า พอไม่ได้เกิดปัญหาหรือเปล่า นะฮะเกิดปัญหาหรือเปล่านะฮะปัญหานี่การเงินก็เลยเกิดปัญหาไปด้วยเลยแทนที่จะได้ ไม่ได้แล้ว นะฮะเนี่ยดาวมันสัมพันธ์กันนะครับหนึ่งทักษะต้องชัดเจนสอง ดาวเดิมนี่แหละเป็นตัวตัดสินเลย นะฮะดาวเดิมเนี่ยจะเรียกว่าดาวตัดสินก็ได้มาวางตรงนี้มี10ดวงไม่มีจันทร์นะฮะเพราะว่าจันทร์เนี่ยท่านอยู่ที่กรกฎเนี่ยนะฮะสหัชชะเนี่ย ท่านเดิน2 วันครึ่งต่อ1ราศีทายวันนี้พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้วแต่ถ้าจันทร์เดิมเนี่ยอันนี้ต้องดูประกอบจันทร์เดิมอยู่ตรงไหนอันนี้สำคัญพระจันทร์นี่สำคัญพระอาทิตย์สำคัญนะฮะ อาทิตย์จันทร์เนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นหลักๆเพราะความทำนายอาทิตย์จันทร์เนี่ยมันดูได้กว้างมากนะฮะกว้างมากๆเพราะจันทร์เนี่ยเป็นแม่เป็นเมียเป็นอาหารโอ้โหเยอะจันทร์เนี่ยนะอาทิตย์ก็เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้ครับผมนะฮะประมาณอย่างนี้ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับผม